Tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับวันนี้ก็ช่องนาตาจะให้นะครับ พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคันนี้นะครับ กระบะสามมิตรนะครับ สวยๆ บังฝุ่นโดย เอาฝรั่งอันนี้มาทำเป็นบังฝุ่นนะครับ ไม่สวยอะไรก็ขออภัยด้วยครับ อันนี้ถังลมของช่างนัทท่อหม้อเตี่ยวของช่างยี ส่วนนี้ล้อชุบนะครับ ทำจาก คนต่างชาติแต่ที่จริงอ่ะล้อชุบเป็นของช่างปอนนะครับปอนนวรัตน์ และนี่ก็คือหัวอันใหม่ของช่างนัทนะครับหัวนี้บอกเลยว่าสวยแต่ ก็สวยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผลงานชิ้นนี้ ผลงานทั้งสองช่างนะครับ แตรด่วนและหวอ ของช่างนัทกับช่างกรเช่นเดิมนี้อันนี้ ถังน้ำมันอันใหม่นะครับของช่างกรแต่นี้ท่อหม้อเตี๋ยวก็ของช่างคนเดิมครับช่างนัท อันนี้จะเป็นบังโคลน อันนี้จะเป็นไฟ กระพริบหรือไฟ ท้ายอันนี้ท่อท้ายของช่างยิเหมือนกัน นะครับลายก็ ลายหน้าดำก็เป็นของช่างกันนะครับช่างกันเท่าแก่สั่งลุยนะครับ ช่างนะเขาแจกแล้วนะครับ TPZ 36ที่จริงอ่ะ เป็นของ MPZ 36เดี๋ยวลองมาขึ้นกันดีกว่าครับไม่เสียเวลา ขึ้นไม่ได้อีกเดี๋ยวเราไปขึ้นตรงนั้นดีกว่า นี่ภายในก็ไม่สวยอะไรก็ขออภัยด้วยครับ อันนี้ภายในก็จะเป็นเครื่องเสียงครับนี่ครับนี่จะเป็นลำโพง แต่ก็ดูไม่ชัดเนาะ นี่ก็จะเป็น ที่เก็บของแอร์เย็นแอร์แล้วก็ หน้าจอนะครับหน้าจอทีวีนะครับคล้ายเหมือนในบ้านอะไรแต่ก็ในอันนี้ในรถ อันนี้จะเป็นสวิตช์ทั้งวอทั้ง ไฟกระพริบแล้วก็สปอตไลท์แตรด่วนนะครับ ตัวลูกก็รอชมอันต่อไปได้เลยครับ กำลังจัดทำตัวลูกอยู่แต่ยังไม่ได้ทำนะ อันนี้จะเป็นลาย คายาโกะเหรอครับอันนี้จะเป็นวอช่างกร อันนี้แต่ด่วนช่างนัดนะครับ เขาแจกไปตั้งนานแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากตรงนี้ครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ